กว่าจะตั้งกล้องได้ ใช้เวลา พอสมควร หยิบรีโมทผิดอัน อันนี้ครับรีโมท ครับ ต่อไปเราจะเป็นการบิน 912 นะครับโอ้โห เป็นการบินที่ สนุกมากครับ แบตเตอรี่ นานแล้วนะครับ เรามาแล้วครับ เรากำลังจะบินบนต้นไม้โอ้โหนะครับ บินบนแบบซิ่งซิ่งโชว์นิดนึง ครับ อันนี้ซื้อร้านเค็งอาร์ซีนะครับ ซ่อมก็ซ่อมร้านเค็งอาร์ซีนะครับ อย่าเพิ่งขี่โลกให้พ่อเล่นฮอก่อนสี่ใบพัดไม่อยู่ก็เล่นสองใบพัดไป นะครับ ยังไงครับนี่ของเราฮอปนิ่งๆก็ได้นะครับไปต่อนะครับ ผมไม่ชอบบนซ้ายนะครับบนเมนชอบบนขวาอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับวนอีกรอบนึง นะครับมาแล้วไปแล้วนะครับ เล่นแถวนั้นไม่ได้ลูก ไปแล้วนะครับ